อย่าเฝ้าหมดกินหมดเด้อ บ่กล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายสวัสดีจ้าน้องโอแม่เราก็ต้องดูแลนะลูกเรา จะทำไงได้ สี่สิบเอ็ดนาทีอีกสิบเก้านาทีก็ลงเด้อจ้ามื้อนี้ไม่ไม่ไลฟ์ถึงฟันสิงโตออกขมนิดนึงโอ้ติดบ่ แกงแทนผักขี้เหล็กได้แม่นบ่หญิงเป็นยาพร้อมแม่นบ่ พี่บ่กินผักอีตุอันนี้จักเที่ย พี่กินแต่ใบมัน กระบองเพชรยังหาไม่เจอโอ้ยหนูสิพาไปซื้อพี่ มื้อนี้ได้รับความรู้ใหม่ก็เลยเป็นแบบนี้ sorry เด้อบ่มักสิมาบ่พ้อกันแบบนี้ฉันรับบ่ได้โชคดี น้องคำล่าสุวิตาเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ มามาเฮาเว้าเจ็ดล้านดวง บ่เละตีปอกมัน ปอกหยังผู้ใดปอกอิหยัง แม่เราใกล้ฉันน่ะ ฉันสิไปเบิ่งเฮ็ดหยังเราใกล้ฉัน นอนน้องๆยังรออยู่เลยจ้ะน้องกุ้งเอ้ยบ่เคยกินกุ้งก็บ่เคยกิน อร่อยจ้าโชคดีจ้าน้องสุก็ว่าเราก็ว่าเรากินอ้อมก็ว่า กินอ้อมไก่แม่นจ้าโจนส์ฟาดเก้าล้านดวงตาแล้วแม่นจ้าขอบคุณค่ะ อ่าพี่ตุ้มสวัสดีนะคะขอบคุณค่ะเอาละ เอาซ้ำนี่ล่ะ ชนะ อุ้ยว่าเป็นตาย่านแท้ หาเพื่อนไม่เจอว่าในตรงนี้ค่ะ โอ้ยคนผู้งามนี่กินแนบกินมันจะแซ่บเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะวสันสวัสดีจ้าน้องแคทคิดถึงยังอยู่หรือเปล่าอยู่ค่ะ อยู่หันละ สวัสดีนะคะมาส่งกำลังใจนะคะขอบใจจ้าคำลาดาตั้งค่าเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมคะ แม่นบ่จ้าพิรดา ลืมไปแล้วว่าเขาทำแบบไหน เนาะมันขี่อยู่ได้ในอุดรติด สวัสดีค่ะพี่ลำปาง เน็ตกุ้งเป็นสะดุดติจ้า เธอเน็ตฉัน ได้เด้อจ้าเด้อตามสบายเด้อจ้าเด้อ ฮัลโหล พี่ลาวันหอดีฝันดีค่ะวสันไม่ได้ไลฟ์นาทีรถค่ะ อ่าส่งความรักถึงพี่มีนาด้วยนะจ๊ะทักทายนะคะมาม่าอากาศดีมาก <laughs> เวอร์ชันของใครของมัน กันนะจ๊ะเนาะ ไปแล้วหญิงคิวโกงพระรามเก้า นางเฮ็ดงานนางเป็นคนตื่นแต่เช้าตีห้า นางไปรักผสมเฉาก๊วยน้ำเชื่อม น้ำแดงอร่อยมาก หน้าตาก็จิ้มลิ้มขนมปังดูโรงพยาบาลเหรอคะตอนนี้น่ะพี่โออยู่โรงพยาบาลบ่จ้า มาอีกแล้ว มีนาขอบใจเด้อน้องคำลาขอบใจเด้อเพื่อนอัน แม่ลำปาง ขอบคุณอันน้องอันขอบคุณมากๆเด้อจ้าพี่โอยังมีเวลามานั่งเมืองน้องเนาะจ้าเนาะพี่โอขอบคุณหลายๆจ้ากำลังใจ นะคะปรุงเสร็จแล้วค่ะอร่อยนัวมาก เตี้ยโอ้อยากกินน้ำเด้ จ้าล่ะเอ้ย บ่เอาเด้อแบบนี้ บ่เอาอีหลีเด้นี่ เลิกจบพ่อบ่ไร บรรยากาศ บ้านเขาดีมากเลยนะ แม่ อีหลีติ อ้าวอ้าวจบแล้วเพื่อนกระจัดกระจายอ้าว แบบย่างไปเล่นได้โอ้ยน้ำลายไหลเลยนั่นเห็นบอก มีแต่คนว่าเรื่องแนวกิน ก็เลยสิหิวข้าว เป็นผู้นั้นขึ้นผู้นี้ขึ้นนี่ก็โอเคอยู่เด้สิมาพ้อๆกันนะไม่มันเป็นไปบ่ได้เด้ ออกช่วงนี้แม่นห้าอย่างเดียวถูกต้อง <laughs> เอ้อล่ะ เนเธอร์แลนด์เป็นจั่งใดเนเธอร์แลนด์ก็ฝนตกติ ไม่ได้ยิงแคว มันจะ สวัสดีค่ะแม่ลำปาง ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ลำปาง ถามจ้า โอ้บ่เอาอีหลีแล้ว ต้องจัดพี่มีนาขนมตาลทำยากนะคะไลฟ์ทุกๆวันเพื่อไป เพื่อน ทานค่อยตักแบ่งออกมาใส่แก้วชงดื่มแต่น้องแนะนำให้ ดื่มเม็ด <laughs> ฟังตั้งโดน <laughs> เธอบ่ใจจ่ายค่าเน็ตโอ้ยจ่ายแล้วนะแน่เราใกล้ฉันน่ะฉันจะไปเบิ่งเฮ็ดหยังเราใกล้ฉัน นอน ทิปปังปังทุกท่านนะคะ สวัสดีด้วยจ้าพี่เมนาบ๊ายบายจ้า take care take care บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะปลาร้าต้มมีมะขามเปียกใส่ไปด้วย โอ้ย ลดหน้าท้องลดไขมันถ่ายดีด้วย อร่อยโอ้โรงพยาบาลเหรอคะตอนนี้น่ะ พี่โออยู่โรงพยาบาลบ่จ้า มาอีกแล้วแอปเปิลไหลมาอยู่พาแอปเปิลไปให้ไก่โอ้ยพี่ตุ้มเอ้ยสิมาว่ามันคิด มันมันบ่ได้แม่งกูเคยเห็นเขาทำใจอยู่ค่ะ คุณลำปางยังไม่หายคิดถึงลูกชาย โอ้ยฉันสิหิวน้ำดีนี่สี่ทุ่มสี่สิบแล้วหมดแล้วเด้อเมื่อวานนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายหัวอกแม่ต้องเข้าใจทุกคนแหละจ้า เป็นกำลังใจให้พี่โอทรงพลังอธิษฐานให้น้องคำล่าว่าว่าระทึกเธอกำลังพอดีวายอย่าโวยวายโว้ยบ่สนดอกสิมาอืมสวัสดีค่ะพี่โอสวัสดีค่ะใกล้แล้วค่ะพี่รัตดาใกล้ถึงฝั่งแล้วค่ะ So so what you smell what you smell นะก็ดีด้วยนะมีคนชมอย่างนั้นนะก็มีคนชมหลายกว่าเด้อตายอีหลีเนาะเด้จ้าอ๋อธรรมดา <laughs> เอาสองทุ่มนี่สิขึ้นอีกสองทุ่มแคนาดานี่สิขึ้นอีกขอบคุณค่ะลูกสาวโอเคป่ะจ้า กุ้งเป็นยังไงบ้างถึงปหกหรือยังจ๊ะ ปห้าแต่ไม่บอกว่าทับไหน ฉันนั่งอยู่นี่ได้สบายมากเด้หญิง ฉันอาจเป็นฉันไปนั่งว่าอยู่ในปุ่นก็ได้ได้ได้เทเลอร์ก็ได้เด้ แกงอ้อมคุณมากๆด้วยจ้าพี่โอยังมีเวลามานั่งเมืองนอกเนาะจ้าเนาะพี่โอขอบคุณหลายๆจ้ากำลังใจ นะคะ อันนี้สิถามอันนี้แม่นฟันสิงโตวะเปิดคลิปอุดรบ้านกุ้งเป็นยังไงบ้างถึงปหกหรือยังจ๊ะ ปห้าแต่ไม่บอกว่าทับไหน บ้านโอจะเปิดบ้านเมื่อไหร่จ๊ะส่งข่าวมาหลังบ้าน